สวัสดีครับผมชื่อเคครับ วันนี้ วันพุธ วันที่ยี่สิบห้า เดือนแปด ปี สองพันยี่สิบครับ ผมอยู่ที่ญี่ปุ่นครับ ผมไม่เคยไปไทยครับ ผมสักวันหนึ่ง สักวันหนึ่งอยากจะไปไทยครับ งานอดิเรก ของผม เรียน ภาษาต่างประเทศกับ ฟังเพลงครับ ผมเล่น กีตาร์ ได้ครับ ได้ครับ โดยเฉพาะ ผมผมชอบ เฮฟวี่เฮฟวี่เมทัลครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ。